ตัวนี้นะครับ วันที่ 31 วันที่ 1 วันที่ 31 เป็นวันเปิดกีฬาพ่อบ้านแม่บ้านคำป่าหลายทั้ง 4 หมู่บ้าน เป็น งานประเพณีจัดมาทุกปีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกให้หลานได้เห็นว่าผู้ปกครองทั้ง 4 หมู่บ้านมีการ รักการสามัคคีในหมู่คณะนะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์หลักๆตอนนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน
นนทภูมิ
นนทภูมิตั้งปณิธานนท์นะครับที่ มีความอนุเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มไม่ว่าจะเป็นเสื้อกีฬา ทั้ง 4 หมู่บ้านนะครับต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ มีน้ำใจให้กับคำป่าหลายทั้ง 4 หมู่ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับอยากให้ ท่านสำนักนายกนะครับพูดถึงในส่วนของกิจกรรมที่จัดขึ้นเลยครับว่า
ครับ
ยินดีจะสนับสนุนอะไรยังไงบ้างครับในเรื่อง
ต้องขอเรียนว่าที่ มีทางผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่คำป่าหลายติดต่อมาคือทางผู้ใหญ่กาติดต่อมาว่าจะมีการแข่งขันกีฬาภายในหมู่บ้าน ทางผมในฐานะปัจจุบันเป็นประจำตำแหน่ง ประจำเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและก็เป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยของจังหวัดมุกดาหารก็เห็นความสำคัญในเรื่องกีฬาว่าอยากสนับสนุนกีฬาให้คนได้ให้พี่น้องได้มาแข่งขันกีฬากันก็เลยมีวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาทำเสื้อให้ ทั้ง4หมู่บ้านเป็นเสื้อกีฬาก็ไม่ได้เยอะมากอะไรแล้วก็เป็นน้ำเพื่อให้เอาไว้สำหรับดื่มกันสำหรับการแข่งกีฬาเพื่อให้ชาวบ้านในหมู่บ้านเองห่างไกลยาเสพติดและเป็นการสนับสนุนให้ชาวบ้านได้ออกกำลังกายเป็นเพื่อสุขภาพไปอีกทางหนึ่งด้วยครับทั้งนี้ผมก็มีการจัดแข่งขันกีฬาด้วยภายในเมืองมุกดาหารอีกหลายกีฬาไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลบาสเกตบอลแล้วก็ฟุตบอล7คนด้วยครับในจังหวัดมุกดาหารครับผม ของเทศบาลเมืองมุกดาหารของเราก็จะมีการ จัดให้ 34 ชุมชนในเขตเทศบาลเนี่ยมาทำอาหารแข่งกันมาทำอาหารว่าแต่ละชุมชนมีอาหารอะไรดีในแต่ละชุมชนแล้วก็มาแข่งกันให้มีกรรมการมาลองแข่งกันว่าทดสอบว่าอาหารของชุมชนไหนเป็นอาหารที่น่าสนใจแล้วเป็นอาหารที่เอาไปต่อยอดเป็นการค้าขายในอนาคตได้และก็จะมีกิจกรรมยิงพลุต้อนรับปีใหม่ในสิ้นปีนี้ด้วยครับผม
ครับในฐานะเป็นตัวแทนเพื่อไทยจังหวัดมุกดาหารนะฮะอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็พูดถึงอวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนหน่อยครับ
ครับก็อยากจะ ในฐานะเป็นคนมุกดาหารคนหนึ่งก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ มาลองเที่ยวจังหวัดมุกดาหาร เพราะจังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดที่ติดริมแม่น้ำโขงมีวิวสวยๆเยอะแยะ อากาศก็ดียิ่งช่วงปลายปีอย่างนี้ เป็นอากาศเย็นมากลมหนาวริมแม่น้ำโขงมาก็อยากให้พี่น้องทั่วประเทศมาเที่ยวมุกดาหารมาลิ้มลองอาหารมุกดาหารอร่อยเยอะแยะครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ครับผม
ครับ ครับครับผม
ครับผมเอาเสื้อมาทั้งหมดให้ 12 ตัวหมู่ละ 12 ตัวด้วยครับ เดี๋ยวรวมไว้ในนี้
ปิดเขาน้ำก่อนนี่ก่อน
ได้ครับได้ครับ
ครับผมครับผม
เดี๋ยว สี่หมู่ครับผมสี่หมู่
ครับครับครับ
ครับผม
เพิ่มจะนี่ตำแหน่งเป็น เลขาของ เลขาอย่างของ
ผมอยู่ประจำสำนักนายก
สำนักรัฐมนตรีเนาะ
สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับผม
ครับก็ถือว่า ดี ดีครับแต่ว่าเป็นอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ที่ผมมาช่วยเกี่ยวกับ ทีมงานของสสของพรรคเพื่อไทย
ครับผม
แต่ก่อนนั้นพ่อเนาะ
ครับผม
ท่านอนุรักษ์ เป็นสสพรรคเพื่อไทย
ครับผม
ต่อมาก็ลูก ผมก็เป็นตำแหน่ง คือผมก็จะพูดเกี่ยวกับกีฬานะ
ครับผม
คือกีฬาเนี่ยครับกีฬาพื้นบ้าน ในมีกีฬาพื้นบ้านคือกีฬาพ่อบ้าน
ครับ
พ่อบ้านในบ้าน
ครับ
ของกำปลาทั้งสี่หมู่จัด
ครับผม
ครับทุกปีครับ
ครับผม
ทุกปีคือการจัดกีฬาเนี่ยเป็นประเพณีของกีฬาของหมู่บ้านของเรา
ครับ
คือกีฬาตรงนี้ทำให้ลูกหลานเรา ห่างไกลยาเสพติด นะครับแต่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ ท่านผู้นำ
ครับ
ต้องจัดทุกปี
ครับ
สำหรับปีนี้
ครับ
ก็เชิญท่าน
ครับ
นนทภูมิ
ครับผม
เข้ามาคือมอบเสื้อให้เนาะ
ครับผม
มอบเสื้อแล้วก็น้ำ
ครับผม
ครับคือผมก็ดีใจครับดีใจคือเราอยู่ด้วยกัน
ครับผม
รักกัน
ครับผม
ครับมีอะไรก็คุยกัน
ครับผม
เป็นกันเอง
ครับ
แล้วผู้นำทั้งสี่หมู่ครับผู้นำทั้งสี่หมู่
ครับ
คือ ผู้ใหญ่หมู่16
ครับผม
ผู้ใหญ่หมู่12ครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่หมู่10หมู่อะไรไปไหน
ยังเหลืออีกคนหนึ่ง
ไม่เป็นไร
มีจักหมู่ครับมีจักหมู่เบิดบ้าน
สี่
มีสี่หมู่
ครับ
โอ้ครับผม
สี่หมู่ครับ พรุ่งนี้ใช่ไหมผู้ใหญ่กร
พรุ่งนี้เริ่มแข่งวะครับ
พรุ่งนี้จะมีกระบวนผลิต
อ๋อเปิด ก็คือเอาคนทั้งหมู่บ้านมาเดินพาเหรดเหรอ
ครับแม่บ้านพ่อบ้าน
เยาวชนด้วยเยาวชนด้วยเด็กด้วย
เยาวชน
ลูกๆด้วย
ลูกๆเยาวชนครับพ่อบ้านแม่บ้านเยาวชน
ครับ ครับผม
ครับมาร่วมกัน
ครับผม
จัดมันจะมีกีฬาวอลเลย์บอล
อ่า
วอลเลย์บอลฟุตบอลหญิงชาย
ครับ
ครับแล้วก็มีอะไรมีเปตอง
ครับ
มีชักเกยอร์
โอ้
แล้วก็มีกีฬาพื้นบ้าน
ครับ
กีฬาพื้นบ้าน
เป็นนี่ยังครับกีฬาพื้นบ้านนี่
เตะปิ๊บ
เตะปี๊บบ่ เป็นจังไงดิ
ผู้สูงอายุผู้สูงอายุเตะปิ๊บเตะปิ๊บใครเตะไกล
อ๋อ
เตะไกล
ใครเตะ
แล้วก็มันจะมีวิ่งกระสอบวิ่งผลัดกระสอบ
วิ่งกระสอบ
วิ่งกระสอบ
ครับผม
ครับมันจะมีกีฬาหลายอย่างครับ
โอ้เป็นแต่แสบ
กีฬาหลายอย่างกีฬาเลยครับ ทุกปีครับทุกปี
จัดทุกปีป่ะครับ
ทุกปีครับ
คนร่วมในหมู่บ้านหลายป่ะครับ จักคนครับ
ก็สี่หมู่ก็โอ้หลายร้อยอยู่ครับ
หลายร้อยป่ะครับโอ้
ไม่ต่ำ200
โอ้ไม่ทำ200ได้นี่คืออะไรเนี่ย
ไม่ต่ำ200
โอ้สี่หมู่
สี่หมู่
มันไม่มาน้ำกัน
ที่หนุ่มไฟแรง
เรื่อง
เรื่องกีฬาเป็นบ่ครับ
แม่
ทุกมือนี่ผมประสานกับที่ปรึกษารัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาฮู้จักกันอยู่พรรคเพื่อไทยคือกันนี่แหละครับ พี่กิ๊กที่เพิ่นเอา MotoGP เอาอย่างมาแข่งในไทยนี่แหละครับ กระตุ้นเศรษฐกิจในไทยนะครับฮู้จักกันอยู่ครับ ครับผมประสานงานกันอยู่
อยากให้คนที่มีวิสัยทัศน์ที่เกี่ยวด้านการกีฬา และอีกอย่างแต่ก่อนท่านอนุรักษ์
ครับ
เอามวยมาจากอยู่
ว่าตลาด
ลาน
มวย
เอา
ครับผม
งานมีไหมงานมุสา
แม่นท่าน
แบบนั้นมันคึกคักแมันบ่ครับ อยากให้จัดจังสันแมันบ่ครับ
กีฬานี่เรื่องกีฬานี่ไม่ว่าจะเป็นส่วนร่วมที่ใหญ่ๆคือจังหวัดนี่
ครับ
โอเค
ครับ
เลยในนอกท้องถิ่นเฮาอีก
ท้องถิ่น
ท้องถิ่นเฮานี่
ครับ
พยายาม
ครับผม
ลงมาหาพื้นที่ อยู่ในใจพี่น้องเนี่ยถือว่า
ครับ ดี
สุดยอด
ครับผม
คนมีวิสัยทัศน์อย่างที่เราท่าน
ครับ
อาจารย์
แม่
ครับการคันมีโอกาสก็อยากสนับสนุนนี่แหละครับ เรื่องกีฬาเนี่ยคือทุกมือเนี่ยอยู่เทศบาลเนาะครับ ผมฮักกระจัดเทศบาลครับ เป็นกีฬาภายในฟุตบอล 11 คน ก็เอาแต่คนภายในเขตเทศบาลมาแข่งขันกัน คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะเปิดแบบ open คือภายในจังหวัดมุกดาหารเนี่ยตอนแรกเราจัดภายในแค่จังหวัดมุกดาหารไปบ่ครับตอนนี้แต่ไปเราก็จะจัดแบบ
ครับ
open เอาคนทั่วคนต่างจังหวัดมาแข่งด้วย อันนี้บอก signature บอกครับซอยจุ
จุ
ช่วย
กินเป็น
ช่วยครับสวัสดีครับผม
กินเป็น
ช่วย
กินไปด้วยกิน
วัตถุแนว
กินด้วยคุยด้วย
กินด้วยคุยด้วยครับ
เอา
กินได้หมด
นี่แหละ
ฝากท่านคุณตะพู
เรื่องมลพิษบอก
เรื่องไม่เรื่องสนามเรื่องสนามพอเรามีสนามกลางสนามตำบลคำป่าหลาย
ครับ
18 หมู่บ้านนี้มาใช้
ใช้นี่
มาใช้ตรงนี้ก็ได้
ครับผม
แต่ว่ามันขาดการพัฒนา มันขาดการพัฒนาคือตอนนี้เนี่ยผมเอารถแทรกเตอร์รถไถเนี่ยไป
อยู่ของอยู่ในการควบคุมของใครอบต
ของเทศบาลครับ
เทศบาล
บ้านใหญ่
เทศบาลตำบล
ถามเทศบาลมากกทยังบ่โอนมาให้แต่ช่วงที่ผมเป็นรองนายกนั่น
ครับ
ไปเขาไปคุยกับกกทกกทก็ว่าถ่ายโอนมาแล้ว แต่การพัฒนาการปรับปรุงดูแลแต่ช่วงรองตีอยู่
ลองตี
รองตีอยู่ก็ยังเอางบประมาณมาพัฒนา
ครับ
ท่าน
ครับ
ช่วงนั้น
เดี๋ยวนี้นายกเห็นเลยบ่
นะครับ
นายกในหมู่
นายกผู้มือนี่ก็เบิ่งอยู่แต่บ่สมบูรณ์บ่เบิ่งอยู่แต่
คือการพัฒนา
คือค่าครับ
คือสนามกลางนี่มีงบประมาณมา หลายล้านเหมือนกันนะครับ
ครับ
คือมี
กินไปน้ำ
มีลูกมีห้องน้ำมีอะไร
มีห้องน้ำมีสแตนมีอะไรทุกอย่าง
แต่ยังไม่มี
อ๋อยังไม่มีว่ะ
แต่ว่าคือธรรมดาเดี๋ยวเราจะมามีการอุตสาหกรรมมีคนต่างจังหวัดมา
ต้องมีแต่ผู้นำ
ครับ
มีห้องน้ำมีไฟมี
ผ่านไปผ่านมา
มีสแตนเนาะ
ครับ
เรามีงาน
ครับให้เขาไปมันแจ้งให้เห็นไว้
คือตอนนี้นะปีละครั้งพัฒนาปีละครั้ง
พัฒนาอะไรบ้างปกติแล้ว
คือชุมชนผู้นำจะเล่นกีฬา
กิจกรรม
ต้องมาพัฒนา
คือจังในเมือง
ต้องมาทำความสะอาดทำอะไรทุกอย่าง คือเรื่องจากผม ผู้นำหยุดก็ไม่มีใคร
ไม่มีใครมาทำต่อ
คือสนามก็เลี้ยงวัวล้อมรั้วเลี้ยงวัวอย่างเดียว คือผมอยากฝากเรื่องเพราะว่าคำปลายเรามันเจริญไปกว่านี้ ธนาคารก็มา
ครับผม
สนามบินก็มาสถานีรถไฟก็มา
ครับครับ
ผมอยากฝากเรื่องนี้
ได้
เป็นผู้นำมา3 ปี
ครับผม
เหลืออีก8 ปี
เหลือ8 ปี
เกษียณนะผมว่าจะพัฒนาได้เยอะกว่านี้อีก
คือของอย่างนี้ไอ้อย่างสนามเนี่ยต้องดูว่าอยู่ในการดูแลของใคร อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นอยู่ในการดูแลของเทศบาล ก็ต้องดูว่าเทศบาลเขามีงบไหม มีงบที่จะ ทนุบำรุงรักษาหรือพัฒนาต่อไหม ถ้าเกิดไม่มีถ้าเกิดคำตอบว่าไม่มีก็ต้องไปดูต่อว่าเอาทำไมงบมันไม่กระจายมาถึงเทศบาล เพราะตอนนี้ก็คือถ้าเกิด งบกระจายมาถึงเทศบาลเทศบาล มาดูแลคนในพื้นที่อย่างผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้ ในสนามบอลอะไรอย่างงี้ได้เนี่ยผมก็จะไปดูว่า ว่าเราจะทำยังไงรัฐบาลจะทำไงว่ากระจายงบมาถึงเทศบาลให้ได้เขาจะได้มีงบประมาณมาพัฒนา
อยากให้จัดสรรแบ่งงบประมาณมาเรื่องสนามกลางด้วย
ครับผม
มีงบประมาณมีแต่ว่าบางทีเขาก็จัดสรรไป
ที่อื่น
มั่งทำถนนทำอะไรมั่ง คือเขาลืมในจุดที่คนสำคัญคือห่างไกลจาก
ก็คือไม่ให้ความสำคัญตรงนี้บอกครับหมายถึงตัวนายกบอกครับหรือว่า
ไม่พูดถึงไม่ ว่าใครครับคือเราต้องมองมันสำคัญคือเราอยากได้สนามกลางมีไปที่อื่นเขาจะมีไฟส่องสนาม คนที่อื่นเขามาทำงานเยอะเขาไม่มีเวลาออกกำลังกายไง
ครับผม
เผื่อเขาเลิกงาน6 โมง หรือว่า5:30 4 โมง
สนามกีฬา
เขาก็มาเล่นสนามกลางมีไฟมีห้องน้ำมีอะไรวิ่งออกกำลังกายรอบ
ใช่
เขาก็
โอ้ยังไม่จะพูดว่าเป็นเรื่องว่ามันเป็นคนดูแล
แต่ว่าตำบล
สนามกีฬาเนี่ย
ไม่ได้ว่า
ได้
มันเป็นคนดูแลเขา
คือฝากถึง
เขาไปตาม
ครับผม
ภูมิ
ครับผม ครับผมพัฒนายังไงต่อไป
คือเยาวชนเรานี่ถ้าเราไม่
ให้ประโยชน์ร่วมกันของหมู่บ้าน
บางทีผมอยาก
ครับผมเข้าใจ
เครื่องเสียงไปประจำตรงสนามกลาง
มันเป็นของ
คือเวลาเขา
แต่มันหนักบอก
อาราบิกตอนเย็นนะ
มันเป็น
คือ5 โมง 6 โมง
สถานที่ของ
กันก็เปิดไฟ
ใช้ประโยชน์ร่วมกัน
เวลานั้นก็ปิด
ของบ้านกับหลายนี่
ครับ
ใครเป็นระบาดผมไปทางภาคเหนือผมไปเขาเต้น เต้นเพลงละบาท 10 คนก็ 10 บาท 100 คนก็ 100 บาทเพลงหนึ่ง
แต่ สนามกีฬากลางเนี่ยเขาโอนถ่าย
เวลานั้นเขาก็มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
วันนี้ผมถามเนี่ยตอนนั้น
ผมเห็นเขา
ว่า
ทำ
ยัง
อยู่ทางภาคเหนือเขาทำ
ว่า
ทำกัน
ว่าโอนตั้งแต่นายกเก่า
อันนี้คน